สวัสดีพวกเรา N and N Chanall วันนี้เราจะมาสอนโกงเกม Dream League Soccer สองพันสิบหก ที่ใช้ก็จะตัวนี้ นี่นะหนึ่งจะให้ดูอย่างละเอียดเราจะมีสองที่ใช้นะครับ จะมีตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ แค่นี้นะ ตรงนี้ขั้นแรกเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดตัวนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะ ให้เราให้เรากดที่ Lucky Patcher ตรงหน้ายิ้มเนี่ยเข้าไป นี่จะโกงซื้อเงินอย่างเดียวนะ ซื้อนักเตะก็ได้นะฮะ ขั้นที่สอง กดที่ Dream League นะจากข้างบนนะครับ ตรงนี้ สอง สามกดนี่สามนะครับ อืม กดอันนี้ครับ นับจากมันมีกุญแจอยู่สามอันใช่ไหมใช่เป็นลูกกุญแจสีเขียวน่ะ กดอันกดกุญแจสุดท้ายข้างล่างตรงนี้ นี่ กด apply รอสักครู่ ขึ้นหน้าตามมา งั้นผมขอตัดคลิปไป เพราะใช้เวลาโหลดค่อนข้างสักพักอยู่ครับ กดตัดคลิปเลยนะ ขึ้นมาโทร สวัสดีครับ เรามาช่วยกันต่อนะ เมื่อเราโหลดเสร็จแล้วเมื่อกี้ มันจะขึ้นหน้าต่างนี้ ให้กดตรง Launch มันเช่าเกมให้เรา ต้องรอสักครู่ ใครทำ บางเครื่องของคนไหนที่ ดีนิดดีหน่อยก็อาจจะ ค้างได้ โอเค รอนะครับ รอนะครับ นี่เข้ามา Touch Continue กดหน้าจอ กดละให้เป็นอย่างนี้ กดอย่างนี้ กดที่เงิน กดตรงสองหมื่นสองหมื่นไปเลยนะ แล้วกดมันจะมีรูปอย่างนี้ให้กดเย็ด นี่จะขึ้นมาสองหมื่น นี่ สองหมื่น รับรับถ้าใครดูแล้ว ก็สามารถก็ขอให้กดถูกใจและกด subscribe กันด้วยนะครับ